ครับ สวัสดีครับ จากเพจรับซ่อมไฟฉายโมดิฟายไฟฉายแรงสูงนะครับ by ช่างมิ้นนะครับ ก็ เอ่อ เดี๋ยวมาดู Convoy รุ่น แอล สอง นะครับ ตัวนี้ลูกค้าส่งมาซ่อมนะครับ ทีแรกบอกว่าหลอดหลุดนะ บอกว่าหลอดหลุดเฉยๆนะครับ ทำไปทำมาวงจรพังด้วยนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าลูกค้าเอาไปทำอะไรมันถึงได้ช็อตได้ขนาดนี้นะครับ ก็ทีนี้ลูกค้าก็เลยบอกว่า งั้นหลอดที่หลุดผมเปลี่ยนทิ้งเลยนะครับ เปลี่ยนเป็นหลอดใหม่แล้วก็เปลี่ยนวงจรใหม่ด้วยนะครับ แล้วก็โมวงจรเพิ่มกระแสเข้าไปใหม่นะครับ เปลี่ยนหลอดเป็นเอ่อ เอส เอฟ ที สี่สิบ นะครับ หลอดเดิมมันเป็น เอส เอส ที สี่สิบ นะครับ เป็นหลอดแบบมีโดม นะครับ <coughs> เป็นหลอดแบบมีโดมใสๆหน้าหลอด โดมหน้าหลอดนั้นทำหน้าที่กระจายแสง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับ จะเป็นหลอดแสงกว้างนะครับ แต่ถ้าเป็น เอส เอฟ ที สี่สิบ จะไม่มีโดมนะครับ แบบนี้เลย นี่เป็นหลอดไม่มีโดมนะครับ มันจะเป็นหลอดแสงพุ่งนะ ไม่มีโดมบดบังหน้าหลอดนะครับ โอเค เดี๋ยวมาลองทดสอบกันเนี่ยนะครับ เจ้าของเดิมเขาทำไฟท้ายมานะครับ เปลี่ยนสีอย่างช้าๆนะครับ ของผมก็ทำได้นะครับ เอ่อ เปลี่ยนแสง เปลี่ยนสี สลับสีช้า สลับสีเร็ว ทำได้หมดนะครับ โอเค เดี๋ยวมาลองทดสอบกันเนาะว่า ความสว่างจะเป็นแบบไหนนะครับ วงจรที่ใส่นะครับ จะมีสี่ระดับแสง ไม่มีโหมดสโตบ ไม่มี เอส โอ เอส นะครับ มีเบา เอ่อ มีแค่ระดับแสงอย่างเดียวเลยนะครับ เพราะว่าตัววงจรมัน ค่อนข้างฟิกเรื่องขนาดของตัววงจรนะครับ จะหาตัวอื่นมาใส่ก็ยากแล้ว แล้วก็ วงจรเดิมของตัว Convoy L สอง นะครับ ก็เลิกผลิตไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะว่าตัวไฟฉายนั้นออกมาค่อนข้างนานพอสมควรนะครับ จะหาวงจรที่มัน เอ่อ ใส่พอดีกันนะครับ ยากมากนะ ก็เลยต้องหาตัวรุ่นสี่โหมด สี่ระดับแสงนะครับ ใส่ลงไปแทน นะครับ โอเค เดี๋ยวมาลองทดสอบแสงกันนะครับ ก็ค่าความสว่างอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย ลูเมนนะครับ อ่า นี้หมด หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ เอ่อ ก่อนอื่นเลย ผมจะบอกก่อน อ่ะ ลองเทียบขนาดให้ดูเนาะ เดี๋ยวขอวางก่อน ระหว่าง ตัว ทรง ซี แปด นะครับ ที่เป็นของ ยูตาไฟนะ ยูตาไฟกับตัว Convoy L สอง มันคนละขนาดกัน ตัว Convoy L สอง จะมีขนาดใหญ่กว่า หัวโคมใหญ่กว่านะครับ ซึ่งได้เปรียบกันเรื่องของการระบายความร้อนด้วยนะครับ แล้วก็ลำแสงที่พุ่งไกลกว่านะครับ ถึงทั้งสองตัวจะลูเมนเท่ากัน สองพันเก้าร้อย ลูเมนเหมือนกันนะครับ แต่ทำไมถึง ตัว แอล สอง ถึงพุ่งกว่านะครับ เพราะว่ามันมีปัจจัยหลักก็คือส่วนโคมนะครับ โคมฉายด้านในเนี่ย จะแสงจะพุ่งไกลไม่ไกลอยู่ที่หัวโคมฉายด้วยนะครับ หัวโคมยิ่งใหญ่แสงก็ยิ่งพุ่งไกลมากขึ้นเท่านั้นนะครับ อย่างหัวโคมเล็กระยะแสงก็จะพุ่งน้อยลง แล้วก็เรื่องของลำแสงนะครับ ลำแสงต่อให้เป็นหลอดเดียวกันทั้งสองตัวนี้เป็นหลอดเดียวกันนะ เอ่อ SFT สี่สิบ ด้วยกันทั้งคู่นะครับ แต่ถ้ามาใส่ตัวนี้นะครับลำแสงจะออกใหญ่กว่า ถ้าถ้าใส่ตัว แอล สอง นะครับลำแสงจะเล็กลง เพราะว่ามันรีดแสงได้มากกว่านั่นเองนะครับ โอเค อันนี้ก็ลองทดสอบเอ่ออธิบายคร่าวๆให้เข้าใจนะครับ โอเค เดี๋ยวมาลองดูทดระดับแสงกันนะครับ นี่นะครับ ทำไม ทำไมเดี๋ยวคนเอ่อ <laughs> ผู้ที่ชมคลิปนะครับ ว่าทำไม เอ๊ะ ทำไม ดู Ultrafly ซี แปด กับ Convoy แอล สอง ทำไมลำแสงมันต่างกันเลยอ่ะ ทำไม เอ่อ <laughs> เออทำไมมันถึงแตกต่างกันขนาดนี้นะครับ เพราะว่าหัวโคมนะครับ หัวโคมนะ อย่างที่บอกนะครับ มันเป็น หน้าการทำหน้าที่การรวบรวมกระจายแสงนะครับ อย่างพวก ซี แปด เนี่ย มันจะมีแสงเขาเรียกแสงสปิล มันจะมีแสงที่ออกข้างด้วยนะครับ ออกข้างค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ถ้าตัวตัว L แอล สอง เนี่ย มันจะบีบแสงรีดแสงออกมาได้ดีกว่านะครับ ลำแสงมันจึงเข้มกว่านั่นเองนะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองดูใหม่อีกทีหนึ่ง อันนี้โหมดหนึ่ง ต่ออากาศไปก็ไม่เห็นนะครับ โหมดสอง โหมดสาม โหมดสามก็เริ่มเห็นลำแสงแล้ว โหมดสี่มาเข้มเลยนะครับ การที่มันรีดแสงได้ไกลกว่านะครับ จุดรวมแสงมันดีกว่านะ มันก็จะเห็นแสงได้ชัดเจนมากกว่านะครับ อ่าเดี๋ยวลองทดสอบไฟที่ประภาคารดูนะครับ ไฟที่เห็นกระพริบไกลๆไหม อ่า ระยะ สี่ร้อย เมตรนะครับ โอ้ย โทรศัพท์จะหลุดมือ ขอโฟกัสกล้องก่อนครับ นี่นะครับ นะไกลๆนั่นคือสี่ระยะ สี่ร้อย เมตรนะครับ นี่เห็นไหม มันจะเห็นชัดมากกว่าตัวคอนเอ มากมากกว่าพวก Convoy ซี แปด หรือ Ultrafly ซี แปด นะครับ มันจะเห็นได้ชัดกว่า เพราะว่าลำแสงมันรีดได้ไกลกว่า อย่าง ซี แปด นะครับ แสง สองพันเก้าร้อย ลูเมนก็จริงนะครับ แต่ระยะพุ่งของแสงเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย เมตรเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าตัว แอล หก นะครับ เอ้ย ไม่ใช่ แอล หก แอล สอง นะครับ อ่ะ ดูไปให้สุดจอเลยครับ จะเห็นบ้านตึกไหม สีขาวๆ อ่ะ ผมซูมให้ดูนะครับ อันนี้น่าจะระยะนี่ หกร้อยหรือเจ็ดร้อยเมตรนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมส่องไฟไปนะ เห็นไหม จุดสะท้อนมันต่างกันเยอะเลยนะครับ จุดสะท้อนมันต่างกันเยอะเลยนะ นี่นะ ส่องไปไกลๆเหมือนกันที่เดียวกัน นี่นะครับ จุดสะท้อนแสงมันต่างกันเยอะเลยนะครับระยะแสงการรีดแสงนะครับ ต่างกันเยอะพอสมควร ซี แปด ไปทำได้ประมาณสี่ระยะถึงสี่ สี่ร้อยถึงห้าร้อยเมตรนะครับแต่ถ้าเป็นพวก L สอง นะครับก็ก็ที่จากที่เคยวัดไว้นะ ประมาณ เก้าร้อยเมตรบวกๆเลยจำไม่ได้แน่นอนหรือกิโลกิโลกว่าๆเนี่ยแหละผมจำไม่ได้ <laughs> นะ เพราะว่ารีวิวไปหลายทีแล้วต้องไปไล่ดูคลิปเก่าๆที่เคยรีวิววัดระยะแสงแบบอย่างชัดเจนเลยนะครับ โอเคก็สำหรับไฟฉายตัวนี้นะครับก็ เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเตรียมส่งกลับหาเจ้าของไฟฉายได้นะครับก็ พี่ๆท่านใดสนใจซ่อมไฟฉายหรือโมไฟฉายนะครับติดต่อสอบถามพูดคุยกันได้นะครับยินดีให้บริการนะครับ หรือจะโทรมาที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง สี่ สอง สาม สอง สาม เก้า เก้า ก็ได้นะครับช่างมิ้นครับยินดีให้บริการครับ สวัสดีครับ